กฐินแล้วก็พุ่นละบุญเดือน3เดือนมกราก็สิได้กลับมาอีก จังผมเว้ากับ พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูไพโรจน์เจ้าคณะอำเภอว่า หลวงพ่อ เอาแต่ใจเกินร้อยหลายพี่น้องบ่เบื่อบ่สิมาปีละ2เทื่อนี่ ย้านพี่น้องเบื่อ หลวงพ่อว่า บ่เป็นหยังล่ะเพิ่นฮักใจเกินร้อย เพิ่นฮักใจเกินร้อยว่าซั่น ครับ <laughs> ไปนอนไสล่ะ อ๋อครับ ใกล้เข้ามาแล้วนะครับตอนนี้บ้าน AB ก็กำลังคึกคักเพื่อที่สิเตรียมตัวไปคอนเสิร์ตแอนอรดีคอนเสิร์ตใหญ่อยู่เดอะมอลล์บางกะปิ นะครับแล้วก็พวกเราก็สิได้พบกัน ผมกะ โอ้แขกรับเชิญระดับ ซุปเปอร์สตาร์ของแท้นะครับเบล โบเมลดา แล้วก็พี่โตศักดิ์สิทธิ์ คุณแอนอรดีเพิ่นก็ซ้อมสคริปต์อิหยังต่างๆแม่
ตอนนี้ติพ่อ แต่มันบ่เห็นอันนั้นได้ให้ไอ้เริ่มหาแสนได้เดือน
นหาใส่โหลด
กับอัน กับปินมัน
นี่แค่นี้ล่ะ
โอเค
ที่มันนั่น มาบ้านโคกเจริญ เมื่อคืนนี่อยู่ ศรีสะเกษคือกันครับ เมื่อคืนนี่อยู่ศรีสะเกษคือกันแต่ว่าอยู่คนละอำเภออยู่ทางอุทุมพรแต่ก็อยู่ใกล้อำเภอเมืองนะครับบ้านหนองย่างตำบลขะยูงอยู่ติดอำเภอเมืองครับผม มื้อนี้ก็มาอำเภอเบญจลักษ์ก็อยู่ใกล้ชายแดนเลยครับ ตอนที่เพิ่นมีปัญหาชายแดนตอนนั้นผมก็ได้มา บริจาคของได้มาเอาของมา ซอยพี่น้องอยู่นี่ล่ะอยู่วัดบันเสียวเพิ่นก็ตั้งเป็น ศูนย์ พักพิงผู้อพยพ ชั่วคราว นะครับอยู่บันเสียวเบญจลักษ์ส่วนมากก็สิเป็นพี่น้องอยู่ทางกันทรลักษ์อพยพขึ้นมา ตอนนี้เสียง ตอนคุณบอยเสียคุณยายไปทำใจได้ยังไง พี่ทำใจเรื่องแม่ไม่ได้เลยคิดถึงแม่อันนี้ก็ทำใจไม่ได้ครับ แต่เวลามันจะ พาทุกอย่างดำเนินไปเองมันบ่มีผู้ใดเฮ็ดใจได้ดอกครับ คือบางคน คำว่ายายเนี่ยบางคนก็คันได้อยู่นำก็จังสิผูกพันเนาะ อยู่นำก็จังสิผูกพันคันบ่ได้อยู่นำก็อาจสิรู้สึกอีกแบบนึงนะครับ แต่สำหรับผมนี่คือมันชีวิตมันอยู่กับยายมาตั้งแต่น้อยไหมครับ ยากดีมีจนสิฮ้อนสิหนาวก็ มีแต่ยายอยู่กับยายหลายกว่าอยู่กับแม่พร้อม นะครับอยู่กับยายหลายกว่าอยู่กับแม่พร้อม ผมก็เลยมีความรู้สึกว่าผมรับบ่ได้แต่รับบ่ได้มัน ก็สิเฮ็ดจั่งใดล่ะ รับบ่ได้ก็ต้อง อยู่ในความรับบ่ได้ล่ะตอนนี้ผมก็รับบ่ได้เด้แต่ว่าคือเวลามันก็ผ่านไปแล้วชีวิต เฮามันก็ต้อง ดำเนินต้องเดินต่อเนาะต้องมีแนวเฮ็ด ครับ อยู่บ้านเสียวครับบ้านเสียวเบญจลักษ์นี่เด้ผมก็เอายายมานำตลอดนี่ ยายกับพ่ออยู่นำกัน เนี่ยเห็นบ่ยายสวย ยายสวยกับพ่อสีหา พ่อผม อันนี้คือ เอามานำตลอดครับเดินทางไปไสใจเกินร้อยไปเล่นอยู่ไสก็สิเห็นห้องพระแบบนี้นะครับ ห้องพระแบบนี้อยู่หลังเวทีเฮาให้ความสำคัญกับ พ่อแม่ครูบาอาจารย์กับ ศาสนาพุทธ ของเฮา นะครับก็เลยจะต้อง มีห้องแบบนี้ฮะอันนี้คือหลังเวทีเนาะอันนี้แต่ว่าอันนี้ผม บิวอินรถ10ล้อนะครับรถ10ล้อคันหนึ่งเลยนะครับเพื่อใส่ห้องพระอุปกรณ์การไหว้พระต่างๆนะครับ นี่ไงพ่อสีหาพ่อผมอะยายสวยแต่ว่าพ่อปกติเราบ่ได้หัวล้านเด้ครับ พอดีผมตอนเราเสียน่ะแล้วผมบ่มีรูปเราเพราะว่าบ่ได้อยู่นำพ่อเนาะ ผมบ่มีรูปเราแล้วทีนี้ก็เลยได้รูปตอนที่เราบวชมีรูปน้อยอยู่ใบหนึ่งตอนที่เราบวช เลยเอาไปให้ร้านเฮ็ดรูปเพิ่นเฮ็ด <laughs> เพิ่นเลยเข้าใจว่าเราหัวล้านเพิ่นเลยเฮ็ดเพิ่นหาผมใส่ให้บ่ได้นะ <laughs> ก็เลยได้รูปคือคนหัวล้านมาเราบ่ได้หัวล้านเด้พี่น้อง พ่อผมบ่ได้หัวล้าน <coughs> นี่อยู่หลังเวทีครับ น้องๆลูกๆก็กำลังเฮ็ดงาน <coughs> หากระดาษมาให้ลูกโอ้ยขี้เดียดเจ้าของเนาะบัด <laughs> เช็คเพลงนี้อีกแน่เด้อล่ะ
เพียงเก่าป่ะครับได้ครับ
แม่นเช็คให้อ้ายซุมื้อเลยจนกูร้องได้ ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง เสียดายลูกไปสมัครบ่ทันครับพ่อผู้ลามาปีหน้าผู้ใดสิมาปีนี้ ปีนี้คนหลายเต็มลิมิตแล้ว ชนเพดานค่าใช้จ่ายแล้วครับ แสดงหนังได้ดีมากขอบพระคุณครับรอรับกำลังใจด้วยนะมีกำลังใจล้นเหลือขอบพระคุณครับแม่ เคยอยู่ครับตั้งแต่เด็กๆแต่ยายไป30 ปีถ้ายังจะไม่คิดว่ายายมองเบื้องหลังอยู่ทั้งฟ้าค่ะครับผมแสดงละครออร่ามากๆโอ้ยได้ไปย่างก่ายกล้องเพิ่นเพิ่นละแฟนคลับตื่นเต้นคักขนาด ที่จริงเนี่ย โอกาสมันมาทุกอย่างพร้อมๆกันเนาะอย่างคุณแอนอรดีจริงๆก็มีละครเข้ามานะครับแต่ก็ต้องเลือกคอนเสิร์ต ต้องเลือกงานวง เพราะว่าละครเนี่ยมันใส่เวลาครับ ใช้เวลาแล้วก็ บ่แน่นอนพร้อม นะครับคิวมันบ่แน่นอน เฮาสิต้องว่างอีหลีอะจั่งสิรับงานละครได้ ว่างจากคอนเสิร์ตอีหลี แล้วคุณแอนเพิ่นก็มีคอนเสิร์ตยาวเนาะถ้าหยุดคอนเสิร์ตจั่งซี้ก็น่าเสียดายเพราะว่าโอกาสมันมา โอกาสมันมาซึ่งคอนเสิร์ตอะมันก็คือตัวตนของเราแบบจริงๆเฮาได้ เฮาดีเฮาได้เก็บเฮาได้เป็นน้ำเป็นตอนเป็นกอบเป็นกำนี่ก็คือ จากคอนเสิร์ต นะครับ ละครมันก็บ่แน่นอนเดะ แม่นบ่ล่ะ ตั้งก็ต้องเลือก นะครับแต่ผมพอดีปีนี้ผมว่างผมก็เลยได้ไปรับเชิญนำเพิ่นเล็กๆน้อยๆ ลูกสาวไปไสล่ะไปไสจังว่าจั่งซั้นครับ น้องเพชรน้องพลอยบ่ไปไสจังว่าจั่งซั้นครับบ่ได้อยู่บ้านบ่รึจั่งใด ผมอยู่หม้องแสดงไหมครับผมอยู่ศรีสะเกษอยู่หม้องแสดงพี้ ลูกชายลูกสาวผมสิบ่ได้อยู่บ้านปกติอยู่ติรึจั่งใด พี่น้องถามผมนี่หมายความว่าลูกผมบ่ได้อยู่บ้านบ่ ผมอยู่ศรีสะเกษครับผมอยู่บ้านเสียวเบญจลักษ์ศรีสะเกษอันนี้อยู่หลังเวทีครับผม แต่ว่าลูกสาวผมน้องเพชรน้องพลอยใช้ชีวิต อยู่ปกติอยู่บ้านอยู่กับยายเลยครับ สิเข้าใจว่าผมอยู่บ้านบ่ได้หรอกครับ ผม มันบ่แม่นบ้านเด้นี่ครับ ห้องพระเคลื่อนที่เด้คันคนติดตามอีหลีนี่สิฮู้แล้วโพสต์ผมโพสต์คิวงานในเฟซผมในทุกช่องทางเนี่ยโพสต์อยู่แล้วว่าผมอยู่ไสมื้อนี้นะ เฮาฮู้จักอยู่แล้วฮู้จักอยู่แล้วว่าผมอยู่ไส แล้วก็ฮู้จักอยู่แล้วว่า น้องเพชรน้องพลอยน่ะบ่ได้มาเพราะว่าน้องเพชรน้องพลอยอายุจักปีครับ น้องเพชรน้องพลอยอายุบ่ทันถึง3ปีผมสิหอบสิหิวกันมา จั่งใด คันบ่ใกล้อีหลีก็บ่ได้มา อันนี้ผมอยู่ศรีสะเกษพู้นแหมครับห่างจากขอนแก่น บ่แม่น300กว่าพู้นบ่อยู่เบญจลักษ์พี่ติดเกือบฮอดชายแดนพี่แหม <laughs> ขอบคุณพี่ซินดี้ย้ายมากบ่อยอันหลายครับพ่อมือเรียนอยู่บ้านขาวหนูตกใจยายวึง เราไปอยู่หม่องมืดๆเด้อแม่วึงเรามักไปอยู่หม่องมืดๆล่ะ บูชาแม่ฮันนี่อยู่หรือเปล่าลูกบูชาเหมือนเดิมครับนี่ไงฮะแม่ฮันนี่กับพ่อระเบียบอยู่ด้วยกัน <laughs> บูชาคือเก่าครับผม รักครอบครัวพี่บอยกับพี่แอนขอบคุณครับ พ่อบอยแสดงกับคนชื่อปอดเป็นคนบ้านหนูศรีสะเกษอุทุมพรเอาบ่ไอ้ปอดเป็นคนศรีสะเกษเด็กเพิ่นเป็นดาราเป็นนักร้องแม่นบ่ครับ รอเจอกันฝังลูกนิมิตบ้านดอนวัวอำเภอสีคิ้ว จังหวัดโคราช เจอกันบ้านค้อครอบครัวน่ารักอบอุ่นขอบพระคุณครับ เดี๋ยวผมรอสวดมนต์ครับ